พุธถึงอาทิตย์ค่ะขายที่นี่ที่เดียวค่ะไปไหนไม่ได้แก่แล้วค่ะ
<laughs> พุธถึงอาทิตย์ ที่นี่ที่เดียวนะโอ้น้ำตาลอะไรเป็นน้ำตาลอะไรครับป้า
มะพร้าวอร่อยที่สุดค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวอร่อยที่สุดในโลกที่ในโลกนะ
มีปลาร้ามัดนุ่นมีขายด้วยนะคะ ใส่ถ้วยเหรอคะ
หนุ่มเมืองชล Channel YouTube สวัสดีครับวันนี้เราอยู่ที่ ร้าน ป้าภานะตลาดนัดนินจานะ ส้มตำนะตามนี้เลยนะ
ไม่ใช่นะพี่พี่ไก่ก็ใช่นะ
อ๋อไก่ก็ร้านเดียวกันเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวมาดูวัตถุดิบทางร้านนะนี่นะ เฮ้ยมาดูเมนูทางร้านนะ นี่นะ นะเมนูมีหน้าเดียวนะราคานี่จับต้องได้เลยนะ นะ เดี๋ยววันนี้ ป้าภาสวัสดีครับป้าภา
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพูดไม่ได้เดี๋ยวจะลืมสุเดี๋ยวจะลืมใส่
นี่นะ นี่นะ
เดี๋ยวจะใส่น้ำปลาสองรอบ
<laughs> นี่นะพิกัดร้านตลาดนัดนินจานะ
เปรี้ยวหวาน
ขายทุก ป้าขายวันไหนมั่งป้า
พุธถึงอาทิตย์ค่ะขายที่นี่ที่เดียวค่ะไปไหนไม่ได้แก่แล้วค่ะ
<laughs> พุธถึงอาทิตย์ ที่นี่ที่เดียวนะโอ้น้ำตาลอะไรเป็นน้ำตาลอะไรครับป้า
มะพร้าวอร่อยที่สุดค่ะ
น้ำตาลมะพร้าวอร่อยที่สุดในโลกที่ในโลกนะ
มีปลาร้ามัดนุ่นมีขายด้วยนะคะนู่นนู่น
อ๋อมีมีขายด้วยนะ
ทำเองค่ะปลาร้าก็ทำเองมีขายด้วย
นะ อายุเยอะแล้วแต่ก็ยังคล่องแคล่วว่องไวอยู่นะ
เท่าไหร่คะสิบเอ็ดเหรอคะสั่งเลยค่ะ
นะตำสูตรพริกแห้งเลยนะ
ขนาดสอง ครึ่งร้อยครับ
น้ำตาลมะพร้าวนะ น้ำมะนาวสดนะ
ปูปลาร้าอีกถุงหนึ่ง เผ็ดเปรี้ยวหวานเหมือนกัน ขอโทษขอโทษ ใส่มะกอกไหม ป้าลืมเห็นไหมสั่งไว้แล้วป้าลืม
บ้านนี้มีล็อกไหมล็อก ล็อกมีไหม มันเป็นล็อกอะไรอ่ะ
หกหนึ่งหกสองหนึ่งเจ็ด
อ๋อมาล็อก
ป้ามีสามล็อก
อ๋อหกหนึ่งหก สามหกเจ็ดเลยนะสามล็อกเลยนะ
ร้อยสี่สิบรวมหมดสามส้มตำสามถุงร้อยสี่สิบแค่หมูอีกหนึ่งใช่ไหมเป็นร้อยหกสิบนะคะ
นะคล่องแคล่วว่องไวมากนะ ตำกันอุตลุดเลยนะวันนี้นะ น้ำมะละกอมากันกระมังใหญ่ๆเลยนะ
สั่งเลยค่ะ
ปลาร้าเผ็ด
เปรี้ยวหวานไม่หวาน
เปรี้ยวหวาน
ใส่มะกอกไหมลูก
ใส่ เท่าไหร่อะคะ
สี่สิบบาทค่ะ
ใช่มีอันนี้ด้วย
หกสิบเจ็ดสิบขนมจีน
ค่ะ
มาต่อเลยนะชมบรรยากาศไปเรื่อยๆเลยนะครับ นะอันนี้เป็นน้ำตาลมะพร้าวนะ
คิวหมดแล้วนะลูกสั่งได้เลย
นี่เติมน้ำตาลก่อนนะ
เอากุ้งสดดีกว่าเนาะ
ครับ นี่นะ
สั่งเลยค่ะ
ตำป่ากับตำแตงค่ะ
เผ็ดไหมคะ เผ็ดแบบไหนเผ็ดเปรี้ยวหวานไม่หวาน
แซ่บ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  แซ่บแซ่บไหม แซ่บแซ่บ
แซ่บอยู่แล้วค่ะ
นะร้านป้าภานะ
ครับ ตำป่าตำป่ากับอะไรนะลูก ค่ะ
สั่งไว้สอบประรอ
ครับ ได้ค่ะ
เอาเอาขนมจีนใส่หมูยอค่ะ
อย่างเดียวเหรอคะห้าสิบบาทค่ะจ่ายตังค์เลยค่ะ เอาเอามีใส่ขนมจีนใส่เอาให้พี่คนหนึ่งไปซิม
ต้องเผ็ดมากนะ
ค่ะค่ะใส่ปลาร้านะคะค่ะ
ขอบคุณครับ ฮะ ครับผม คุณป้าน่ารักมากนะใจดีนะ
ค่ะ
ตำไม่ชิมเลยนะ
เอาปูปลาร้าเผ็ด
คนอีสานไม่ต้องห่วงพี่
แซ่บอยู่แล้ว
ใช่
ทั้งแซ่บทั้งนัวครับ
ใจถึงคนอีสาน มีคนมาขอถ่ายเยอะแยะไม่รู้เป็นไงป้าไม่ได้ให้ถ่ายวันนี้ให้ถ่ายอะแปลก
วันนี้ให้ถ่าย
โอ้
มาพ่อคนบ้านเดียวกันด้วย
เออมาพ่อคนบ้านเดียวกันด้วยตายเลยทีนี้
อืมน้ำปลาร้านัวๆเลยนะ
ต้องใส่ต้องใส่เลดพี่ถ้าไม่ใส่เลดเดี๋ยวเป็นสนิม
อ๋อ
คนกินก็อันตรายนะคะ
อ่าต้อง
จำไว้เลยปลาร้าน่ะ
ต้องเป็นสแตนเลสนะนี่นะ ถ้าสแตนเลสจะเป็นสนิมนะ คุณป้าคุณยายบอกนะ นะนี่เป็นตำแตงนะ
เอาบัตรคิวให้พี่เพิ่นมูมาที่หลังแล้วนะมันสิลงกัน
ปูปลาร้ากุ้งสดค่ะ
เผ็ดไหมคะ
เผ็ดค่ะ
เปรี้ยวหวานไม่หวาน
ไม่หวาน เอาเปรี้ยว
ได้ค่ะ ข้าวเหนียวไก่ของป้าย้ายฝั่งโน แล้วนะคะ ใส่ถ้วยเหรอคะ วันที่เก้าวันที่เก้า
ขายที่นี่ทุกวันนะครับ ตลาดนัดอมตะนินจานะ
มานั่งโต๊ะนี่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  กุ้งสดเปรี้ยวใช่ไหมคะ
ยำกุ้งสดค่ะ
เผ็ดไหม
ไม่เผ็ดค่ะพอดี
เปรี้ยวหวานนะคะ
ค่ะเปรี้ยวหวาน
มีอร่อยมากนะคะ มองเหมือนจะไม่อร่อยพอไปกินอร่อยมาก
คุณยายคุณป้าบอกมีผัดอร่อยมากนะครับ
สวัสดีค่ะเอาอย่างพี่เอาอย่าง
ผมมาดูอีกสักหนึ่งเมนูนะ
ได้ถ้วยบ่ กุ้งสด น้องอะไร
ตำป่า
เผ็ดไหม เปรี้ยวหวานเหรอคะ
ไม่เปรี้ยวอ่ะไม่เอาเปรี้ยวนะ เอาแซ่บๆแต่ไม่เอาเปรี้ยวอ่ะอย่าเอาหวานมากอ่ะ
ป่า
โอนได้นะคะ
ได้ค่ะทำเลยค่ะเลขบัญชีเลยค่ะ ห้าสิบ
ใส่ถ้วยนะจ๊ะ
อ่าค่ะ
คลิปโดนใจฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราหาร้านอร่อยอร่อยแซ่บๆมาให้ดูกันนะครับ นะเดี๋ยววันนี้ร้านป้าภาขอจบเพียงแค่นี้นะป้าภาเดี๋ยว
ของพี่โอนเขาเขาโอนเด้อ
ป้าภาวันนี้ขอบคุณมากนะครับป้าภา
ค่ะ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 ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ